น้ำตาท่วมจอค่ะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะสำหรับแฟนคลับ FC ของอ๊ะอายสกุณาพรยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่ากสิเป็นคือกันเกือบเบิดพุ่นละพี่น้องคะขนาดยายสิทธิ์สิมาทำข่าวต้องขอเวลาทำใจสักแป๊บหนึ่งด้วยน้ำตาไหลเบิ่งคลิปยามใดก็น้ำตาออกยามนั้นพี่น้องยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าถ้าผู้ใดเข้าไปเห็นก็สิเว้าคือกันนี่แหละพี่น้องคะบ่ได้มาทำท่าเว้าอีหยังดอกพี่น้องมันเป็นความรู้สึก ยินดีปลาบปลื้มใจ ไปกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรด้วยที่ได้หักได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวเสียงวิหก จากครอบครัวแสนปากดีพี่น้องคะเป็นภาพความทรงจำเป็นภาพความประทับใจที่หลายๆคนค่ะที่มีแต่ความหักความปรารถนาดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรถือว่าเป็นสองปีที่ประสบความสำเร็จของเด็กน้อยคนนี้เป็นสองปีแห่งความสุขเป็นสองปีแห่งความ อ่าเติบโตของอ๊ะอายสกุณาพรที่เพิ่นได้เข้ามาอยู่กับพ่อจ๋าย่านุนะคะแล้วก็พ่อออสด้วยนะคะหลายๆคนพี่น้องที่บ่ได้กล่าวนามมีแต่คนหักคนหวังดีกับอีหลาพี่น้องคะแล้วเมื่อคืนเฮาเข้าไปเห็นพี่น้องน้องคะเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ต้องจารึกต้องจดจำไว้เลยเด็กน้อยคนนี้อายุสิบสองขวบกว่าๆเนาะพี่น้องยังบ่ถึงสิบสามปีแต่น้องได้รับโอกาสอันดีจากพ่อจ๋าจากย่านุ จากย่าหอยย่าลำพี่น้องคะจาก ย่าแตงนะคะพี่น้องคะอยากให้พี่น้อง ได้รับความเมตตาจากท่านเหล่านั้นแล้วน้องก็เติบโตขึ้นมาแบบมีศักยภาพ เป็นคนที่มีคุณค่าวุฒิภาวะที่ดีงามพี่น้องคะเมื่อคืนนี้ยายสิทธิ์ขออนุญาตนะคะค่ะพี่น้องแล้วเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่อยากให้พี่น้องได้เห็นสำหรับคนที่บ่ค่อยได้เห็นหรือว่าคนที่ซื้อตั๋ว เข้าไปเบิ่งแล้วเห็นแล้วก็อยากเบิ่งอีกคือเก่าแต่ยายสิทธิ์แต่เช้ามานี่เบิ่งแล้วประมาณสิบกว่ารอบแล้วพี่น้องคะสำหรับการที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะเด็กน้อยคนนี้ได้เข้าไปกราบขอบพระคุณพ่อจ๋าแล้วก็หลายๆคนพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็น ย่านุพ่อจ๋าย่าแตงย่าหอยย่าลำไอดลธนาดลปู่ลุงออสด้วยนะคะพ่อออสด้วยนะคะซึ่งขอบอกว่าแต่ละคนได้มอบความ หักให้กับอีหลาหน่อยซึ่งเป็นความหักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆพี่น้องคะมาเบิ่งภาพ ตอนที่ น้องอ๊ะอายสกุณาพรได้ออกมาเว้าความรู้สึกข้างในแล้วก็ออกมาขอบคุณโอกาสดีๆจากพ่อจ๋าพงศกรแล้วก็ถือ เขาไปกราบกราบเท้าพ่อจ๋าแล้วก็หลายๆคนพี่น้อง เป็นภาพที่เขาเห็นแล้วอดน้ำตาไหลบ่ได้พี่น้องอย่าไห้เด้อคันว่าพี่น้องอย่าไห้เด้พี่น้องคะอยากให้พี่น้องได้เห็นจังหวะนี้พี่น้อง อันนี้คือตอนที่อีหลา ถือจานดอกไม้นะคะขันหานั่นแหละ เข้าไปก้มกราบพ่อจ๋าพงศกรนะคะ มาฟังคำบอกของอีหลาพี่น้อง
ที่ให้โอกาสหล้า ถ้าบ่มีพ่อ ก็คงสิบ่มีหล้าในมื้อนี้
นี่คือความฮักกับพี่น้องนะครับด้วยความฮักความแพง
ถึงจะไม่ใช่พ่อลูกด้วยสายเลือดนะฮะ แต่ก็คือความผูกพัน ที่อบอุ้มดูแลกัน ตั้งแต่วินาทีแรกที่ไปรับ จนถึงวินาทีนี้
คันบ่มีเสียงมีหวงครับคันบ่มี ดอกบัวสกรคันบ่มีพี่น้องอบอุ้มเอานะครับคือสิแบบมีอาอาสกุณาพรเราซุมื้อนี้นะครับ
พ่อดีใจที่ได้ลูกมาเป็นลูกนะลูก พ่อก็ บ่มีหยังให้ดอกนอกจากความฮักแล้วก็ความหวังดีแล้วก็ ดูแลลูก ดูแลดูแลลูกนะครับ บ้านสร้างหลังใหญ่ๆก็เฮ็ดห้องไว้ให้ลูก ให้ลูกมาอยู่นำ แต่ว่าอีหล่าก็มีภาระต้องดูแลย่าดูแลครอบครัวคือกันแต่ว่าพ่อก็ อยากบอกลูกว่าอยากให้ลูกสบายใจกับคำว่าครอบครัว ที่พ่อมีให้ บ่อยากให้ลูกน้อยใจ อยากให้ลูกรู้สึกว่ายาหอยยาแตง อาม่ายาเทพ หมู่นี้มันคือครอบครัวของเจ้า ทุกคนฮักเจ้า พ่อก็ฮักฮักที่สุด จักสิว่าจั่งใดครับคือ ปลื้มใจครับมื้อนี้ก็อยากบอกลูกว่าอยากให้หนูเฮ็ดงานให้มีความสุข พ่อ support ลูกอยู่ข้างๆกับทุกๆเรื่อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็ช่างพ่อรับฟังหนูได้เบิด แล้วพ่อก็ยอมรับในความเป็นอ๊ะอายสกุณาพร ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกพ่อเด้ออีหล่านะพ่อฮักลูก
บอกแล้วว่าอย่าไห้เด้พี่น้องนี่คือความฮักความอบอุ่นที่อ๊ะอายสกุณาพรได้รับจากพ่อจ๋าจริงๆพี่น้องคะเห็นแล้วแบบเฮาปลาบปลื้มใจไหมพี่น้องยินดีและก็ดีใจนำเด็กน้อยผู้นี้ที่เพิ่นได้พบพ้อกับบอสนกพงศกรผู้ที่โอบกอดอีหลาด้วยความฮักความปรารถนาดีอีหลีพี่น้องคะแล้วเป็นบุญเป็นวาสนาของอีหลาไม่เฉพาะพ่อจ๋าเท่านั้นครอบครัวเสียงวิหกครอบครัวแสนปาดดีบ่ว่าสิเป็นบ่ว่าสิเป็นอาไม้บ่ว่าสิเป็นอาเทพยาหอยปูไทยทุกทุกคนค่ะที่โอบกอดเอาสกุณาพรเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่พี่น้องคะนี่คือบุญวาสนาบุญนำพาวาสนานำทรงให้สองพ่อลูกเพิ่นได้มาพบกันได้พบพ้อกับสิ่งดีงามได้พบพ้อกับความเจริญรุ่งเรืองพี่น้องคะพ่อจ๋าลูกจ๋าเกิดมาเพื่อเป็นพ่อลูกกันจริงๆเกิดมาเป็นคู่บุญคู่บารมีพี่น้องเชื่อบ่ว่าเรื่องหมู่นี้มีจริงนี่แหละการันตีให้เฮาเห็นแล้วว่าความความว่าบุญความว่าวาสนามันมีอีหลีพี่น้องคะบุญเก่าบุญใหม่มีเบิดค่ะนี่แหละมื้อนี้ยายศรีก็ออกมาเว้าถึงความปลาบปลื้มใจแล้วก็ยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะที่ได้เข้ามาอยู่กับพ่อจ๋าอยู่กับเสียงวิหกนะคะต่อจากนี้ไปนะคะเปิดฤดูกาลหน้านี้กะขอให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะเดินตามพ่อจ๋าย่านุนะคะเป็นผู้นำองค์กรคนต่อไปอย่างสวยงามให้อีหลาพบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองอยู่กับพ่อจ๋าจับมือพ่อจ๋าย่านุไว้แน่นๆขอให้อีหลาเป็นคนเว้านอนสอนง่ายเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นหวังดีนะคะเชื่อมั่นว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรสิได้สิ่งดีๆตอบแทนมาอย่างแน่นอนเพราะว่าอีหลาเกิดมาเพื่อเป็นลูกพ่อจ๋าอยู่แล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ออกมาเว้าถึงความปลาบปลื้มใจนะคะที่เห็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วก็เห็นความฮักที่พ่อจ๋ากลับกับครอบครัวมีให้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะสำหรับมื้อนี้เรื่องดีๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรออกมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ก่อนนะคะขอแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรด้วยนะคะให้ผ้าเสียงวิหกเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าอีกโดนๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ